สวัสดีนะครับ พี่น้องทาง YouTube นะครับ ที่ช่องละน้อยลำเพลิน Official นะครับ มื้อนี้อยู่ตลาดดีๆนะครับ อำเภออุทัยจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับ นานๆทีมา พอพี่น้องฟังนี่เป็นคนไทยเอาสวัสดีครับ อาด พี่น้องทางนี้เพิ่นกะ มาถ่าแล้วบ่คิดว่าทางอยุธยาสิเบิ่งหมอลำนะครับ
อ่ะตอนนี้สบู่สมุนไพรอิงออนแจกฟรีนะคะเผื่อด้านในไม่ทันนะจ๊ะมาเลยค่ะแจกให้ฟรีคนละหนึ่งก้อน
เบิ่งหน้าแล้วมีแต่คนไทยคักคัก
หาฟืนอยู่ด้านหน้าค่ะนู่นเลยค่ะซื้อบัตรจ้าซื้อบัตร
ก็คือ อันที่ต่อแถวนี่บ่ต้อง
บัตรก็แถมฟืน
บ่ต้องสืบหรือบ่ต้อง <laughs> บ่ต้องบ่ต้องบอกเลยว่า เพิ่นมาท่าเข้าไปก่อนหมู่นี่เพื่อสิไปหาผู้ใดนะครับ อุ๋งอิ๋งแน่นอนเลย โอ้วันนี้ตลาดเยอะมากเลย อ้า กินอะไรอ่ะแม่ อะไรกินอ่ะโอ้ผลไม้โอ้ อุ้ยชมพู่อะไรเนี่ยเป็นตาแซ่บจังเลยอ่ะ อยากกินให้ให้กล่องจังเลยอ่ะ สแกนได้ไหมคะ ชมพู่ก่อน ชมพู่แล้วก็ เอาใช่
ตัวล็อกมันหมดเหรอ หนูไปเอา หนูเอาตังค์ไปซื้อข้างๆร้าน
ชมพู่แล้วก็แตงโมครับ เท่าไหร่ครับ โอ้โห เอ ได้อะไรกิน อุ้ยห่อหมกน่ากินจังเลย สงสัยจะได้มาแบบกินที่นี่แล้วแหละ โอ้ยคนดังตลาดสด อ่าที่คนดัง สวัสดีครับ ไปตั้งพี่ก่อนพี่น้อง สวัสดีค่ะเจ๊สวัสดีค่ะได้อะไรกินอ่ะ โอ้ยแต่แซ่บแซ่บ แล้วเราอยากให้
อืม พี่วัดสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ทั้งเหงาทั้งบอสดใส
อยากกินอยู่แต่ว่ามัน
กินไหมเต็นท์เต็นท์ยิ่งร้อนครับ
บ่คือหมู่แหม
เต็นท์ตรงนี้แหละ เต็นท์ร้อนมาก
คันเลากินเลาสิอยากอยากอยากเข้าห้องน้ำโลดข้าวปุ้นจักเป็นอิหยัง
เอาไหม
อิหยังอ่ะนะ
ซดก็ซด
ได้อะไรกินกัน
มันต้องมีห้องน้ำจั่งสิเข้าได้ แม่ห้องน้ำอยู่ไหนอะ
ห้องน้ำอยู่หลังบ้านไอ้เวทีเราจ้ะ
ดีไหม ดีไหมห้องน้ำ
ห้องน้ำสะอาดมาก
บ่โอเค
แต่
แต่อีกแล้วไม่มีน้ำ
บางปิ้งน้ำร้อนเจ็ดสิบใช่ไหมอยู่เนี่ยร้อยห้าสิบ
โอ๊ย
ไม่อาบไม่ร้องเลยอ่ะ
บวมเลยนะถ้างั้นน่ะ โอ๊ยอยากเอา อ่านมาตั้งไว้นี่แท้ในฝั่งไหนมีตลาดอ๋อฝั่งนี้ก็มี อยากกินห่อหมกแล้วไปกินห่อหมกทะเลดีกว่าเนาะห่อหมกกับข้าวใส่แบบโอ๊ยตายแล้วปลาหมึกก็อยากกินอ่ะ
เรามีบัตรพรีเมียมให้นะคะแจกฟรีสิบใบบนเวทีสาวน้อยเพชรบ้านแพง
ปลาหมึกย่างโอ้โดนโดนเทียเด้โดนเทียได้ไหมแบบว่าพอแบบกับข้าวที่มันหลากหลายนะครับมาเจอกับข้าวที่มันหลากหลายโอ้ยมีมีมีเบียร์มีบาร์บีคิวด้วยยำแหนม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 เอาใส่ถ้วยหนึ่งครับไม่ใส่ขิงนะครับเอากลางๆ
สาวใหญ่ค่ะจะนิดแต่งหน้าขึ้นคิ้วแล้วเรียบร้อยขึ้นหน้าแล้วเรียบร้อยตอนเปลี่ยนชุดจ้ะแมนอยู่ค่ะไปนั่ง
อืม สวัสดีครับสวัสดีครับ
มาได้จ้ะมาได้จ้ะ
เอาอะไรตีบ
นี่ไงคนจ่ายให้เรา
เอาสิเอาสิเอาเอาเอาเลยเอาเท่าไหร่ก็เอา
โอ้
โอ๊ยพี่ไม่ไม่ใส่มะม่วงก็ไม่ใส่นะครับ
สาวใหญ่ตกน้ำ
เมาเบิดอ๋อเบิดร้านบ่ครับ
สิมีสาวใหญ่ตกน้ำนะคะโปรเปลี่ยนชุดเร็วๆ
เจ้าบาทครับนี่เบิดร้าน เอาชุดหนึ่งบ่เอาชุดหนึ่งครับผม
แอปวิวแอปวิวแอปเหลืองอะค่ะ
เป็นสองชุด
ใครเป็นซีรีส์เกาหลีโหลดแอป
โอ้ขอบคุณพี่ละ
ครับ
ครับ
แอปวิวจะเป็นโหลดแบบนี้
ครับใส่ถ้วยแล้วก็เอาใส่รองถุงให้หน่อยเพราะว่า
แล้วก็เห็นแล้วงาน
ฟรีหกเดือนแบบไม่มีโฆษณาหนังคุณเลิศมากค่ะขนาดหนูว่าหนูไม่มีเวลาหนูยังได้ดูเลย
เดี๋ยว
บ่แล้วแต่ดิ บ่สิใส่บ่ใส่
เป็นเท่าไหร่ครับ
เป็นร้อยยี่สิบจ้า
สองชุดเนาะ
ถุงนึงอีกถุงนึงเอาทุกอย่างป่ะ
อีกถุงหนึ่งทุกอย่างไหม
เอาทุกอย่างบ่เอาทุกอย่างเลยครับ
ทุกอย่างเลยเนาะเผ็ดไหมจ๊ะ
เอาพอดี
ครับ หิวข้าวแล้วย่างจับเอาจับเอาได้นี่ อิหยัง ไม่มีซูชิด้วยเหรอ ซูชิก็อยาก ซูชิก็อยากกิน โอ้อันนี้แมงทอดนะแมงทอด แมงทอดนี่ฝากไปให้พี่ลิงนะ ฝากไปให้พี่ชายอยู่ทาง อเมริกาเด้อพุ่นน่ะ มีทุกอย่างเลย ครับ พี่อยากกินแมงดาทอดอะน่าจะมีแมงดาทอดไหม
เอาอันนี้ให้หน่อยค่ะ เอาตัวนี้แล้วก็เขียด สองอย่างพอ
เลิศอันนี้อ่ะ หนอนมะพร้าวเหรอใช่ไหมครับ ชมพู่เอาเขียดบ่ เขียดทอดกับหนอนมะพร้าว
อันนี้เพิ่มอีกได้ไหม ปกติเท่าไหร่นะคะ
มันแซ่บบ่ชมพู่
หนูเพิ่มยี่สิบบาท อร่อยพี่ละทำไมอ่ะ
เหรอ แหมจิโปมคือตัวใหญ่แท้
เอามันเปรี้ยวกับ
วันไก่น้อย ตัวใหญ่คักแท้
เฮ้ย
ป๊าด
รีวิวอาหารวันนี้
ของกินเยอะสุด ไป โอเคพี่น้อง นะนี่ประมาณนี้นะครับวันนี้โอ้มีสองแถวแต่ว่าของกินหลากหลาย โอ้เยอะมากเลย
มาช้า
ป๊าด
ไม่มาพายช่วยแม่
เยอะเยอะเยอะ โอ้โฮตลอดเลย โอ้ เยอะจริงอะไรจริง ศิวดล โอเค